สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาไปผจญภัยในเรื่องราวที่ทั้งแปลกใหม่และน่าตื่นเต้นลองนึกภาพนะคะ คุณยืนอยู่ท่ามกลางทุ่งหญ้าสะวันนาในแอฟริกา ลมร้อนพัดผ่านใบหน้าเสียงกลองของชนเผ่าดังก้องอยู่ในหูคุณ คือสาวนักข่าววัย 22 ปีจากกรุงเทพที่กล้าทิ้งทุกอย่าง เพื่อตามหาความจริงเกี่ยวกับวิถีชีวิตที่ไม่เหมือนใคร และเตือนไว้ก่อนเลยนะคะ คุณอาจจะรอดจากการผจญภัยนี้ไม่ได้ เพราะงั้นก่อนที่เราจะเริ่มวิดีโอนี้ขอเวลาแป๊บหนึ่งให้คุณกดไลค์วิดีโอและกดติดตามช่องได้เลยค่ะแต่เฉพาะถ้าคุณรักในสิ่งที่เราทำที่นี่จริงๆนะคะแล้วอย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยว่าคุณอยู่ที่ไหนและตอนนี้เวลาท้องถิ่นของคุณเป็นกี่โมงเอาล่ะพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ คุณชื่อว่า นารา นักข่าวสาวชาวไทยที่เพิ่งจบจากมหาวิทยาลัยชื่อดังในกรุงเทพด้วยความอยากรู้อยากเห็นและไฟในตัวที่ลุกโชนคุณตัดสินใจเดินทางไปยังแอฟริกาเพื่อทำสารคดีเกี่ยวกับระบอบพหุสามีหรือการที่ผู้หญิงคนหนึ่งสามารถแต่งงานกับผู้ชายหลายคนได้ในเวลาเดียวกันคุณได้ยินเรื่องนี้ครั้งแรกจากบทความวิชาการเก่าๆและมันจุดประกายความสนใจในตัวคุณทันทีคุณสงสัยว่าในโลกที่ผู้หญิงมักถูกจำกัดด้วยกรอบของสังคมทำไมถึงมีวัฒนธรรมที่ให้อำนาจผู้หญิงในแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนคุณอยากรู้ว่ามันทำงานอย่างไรและผู้หญิงในสังคมนั้นรู้สึกอย่างไรการเดินทางเริ่มต้นด้วยความตื่นเต้นคุณเก็บกระเป๋าใบเล็กเตรียมกล้องถ่ายวิดีโอไมโครโฟนและสมุดจดบันทึกคุณบอกลาครอบครัวที่บ้านซึ่งพ่อกับแม่ของคุณไม่ค่อยเห็นด้วยกับการตัดสินใจครั้งนี้นาราลูกจะไปที่ที่อันตรายแบบนั้นทำไมแม่คุณถามด้วยน้ำตาคลอแต่คุณยิ้มและบอกว่าหนูอยากเล่าเรื่องที่คนอื่นไม่กล้าเล่าคุณขึ้นเครื่องบินจากสนามบินสุวรรณภูมิมุ่งหน้าสู่เมืองหลวงของวันซึ่งเป็นเมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยสีสันและความวุ่นวายจากที่นั่นคุณนั่งรถบัสเก่าๆอีกหลายชั่วโมงฝ่าถนนลูกรังที่เต็มไปด้วยฝุ่นเพื่อไปยังหมู่บ้านเล็กๆของชนเผ่าที่ชื่อว่าอาคาราเมื่อถึงหมู่บ้านคุณรู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปในอีกมิติหนึ่งบ้านเรือนทำจากโคลนและหญ้าเด็กๆวิ่งเล่นหัวเราะกันอย่างร่าเริงผู้หญิงในหมู่บ้านสวมผ้าสีสันสดใสปิดบัวบนศีรษะและผู้ชายบางคนที่คุณเห็นมีร่างกายกำยำสวมเครื่องประดับที่ทำจากลูกปัดและไม้คุณได้รับการต้อนรับด้วยรอยยิ้มจากหัวหน้าชนเผ่าผู้หญิงวัย50 ปีที่ชื่อว่ามาเย มาเยมีท่าทางสง่างามและพูดภาษาอังกฤษได้นิดหน่อยซึ่งช่วยให้คุณสื่อสารได้ง่ายขึ้นเธอบอกคุณว่าที่นี่ผู้หญิงคือหัวใจของครอบครัวเราเลือกสามีไม่ใช่ให้เขาเลือกเราคุณเริ่มต้นวันแรกด้วยการสำรวจหมู่บ้านคุณเดินไปพร้อมกล้องในมือถ่ายภาพเด็กๆที่กำลังเล่นน้ำในลำธารคุณสัมผัสได้ถึงความเรียบง่ายและความสุขในชีวิตของพวกเขาแต่ในใจคุณก็ยังสงสัยว่าการมีสามีหลายคนจะเป็นอย่างไรคุณเริ่มสัมภาษณ์ผู้หญิงในหมู่บ้านหญิงสาวคนหนึ่งชื่อซานีอายุราว 25 ปีบอกคุณว่าเธอแต่งงานกับผู้ชายสองคนและทั้งสองคนช่วยกันดูแลครอบครัวมันทำให้ชีวิตง่ายขึ้นเธอบอกพร้อมรอยยิ้มถ้าคนหนึ่งไม่อยู่อีกคนก็คอยช่วยคุณจดบันทึกทุกคำพูดของเธอใจเต้นแรงด้วยความตื่นเต้นคุณรู้ว่านี่คือเรื่องราวที่คุณอยากเล่าให้โลกได้ยินคืนนั้นคุณนอนในกระท่อมที่ชาวบ้านจัดให้เสียงกลองและการร้องเพลงจากพิธีกรรมของชนเผ่าดังขึ้นคุณนั่งหน้าประตูมองดูผู้คนที่เต้นรำใต้แสงจันทร์คุณรู้สึกถึงพลังบางอย่างในใจคุณเริ่มสงสัยว่าการเดินทางครั้งนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงมากกว่าแค่เพียงมุมมองของคุณคุณอาจพบสิ่งที่ไม่เคยคาดฝัน วันต่อมาคุณได้พบกับเคมา ชายหนุ่มวัย 28 ปีที่มีรอยยิ้มอบอุ่นเขาเป็นหนึ่งในผู้ชายที่ช่วยสานตะกร้าในหมู่บ้าน และมีท่าทางเป็นมิตรรอเขาเริ่มพูดคุยกับคุณเกี่ยวกับวัฒนธรรมของพวกเขา และเล่าเรื่องราวของครอบครัวที่เขาอยู่ด้วยคุณรู้สึกถึงความจริงใจในน้ำเสียงของเขาคุณถามเขาว่า คุณรู้สึกอย่างไรที่ต้องแชร์ภรรยากับคนอื่น เขาอบว่ามันคือเกียรติของเราที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวที่เข้มแข็ง คุณรู้สึกทึ่งกับคำตอบของเขาคุณเริ่มเห็นว่าระบอบนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของผู้หญิง แต่ผู้ชายก็ยอมรับและเคารพ มันด้วย ระหว่างที่คุณทำงานคุณเริ่มรู้สึกผูกพันกับหมู่บ้านนี้มากขึ้นคุณตื่นเช้า มาดูผู้หญิงในหมู่บ้านทำอาหารคุณช่วยพวกเขาหั่นผักและฟังเรื่องเล่าจากชีวิตประจำวันคุณรู้สึกเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนนี้ แม้ว่าจะเป็นเพียงคนแปลกหน้าที่เพิ่งมาคุณเริ่มสงสัยว่าถ้าคุณเลือกที่จะใช้ชีวิตแบบนี้คุณจะรู้สึกอย่างไร คุณจะกล้าพอที่จะทิ้งโลกที่คุณรู้จักมาเพื่ออะไรที่ไม่แน่นอนหรือไม่ คุณตื่นขึ้นในเช้าวันใหม่ที่หมู่บ้านอาคาร่าแสงแดดอ่อนๆส่องผ่านช่องว่างของกระท่อมโคลนเสียงไก่ขันและเด็กๆหัวเราะดังมาจากข้างนอกคุณลุกขึ้นยืดตัวและหยิบสมุดจดบันทึกวันนี้คุณตั้งใจจะเจาะลึกเรื่องราวของระบอบพหุสามีให้มากขึ้นแต่สิ่งที่คุณไม่รู้คือวันนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตคุณ คุณเดินออกจากกระท่อมพร้อมกล้องวิดีโอวันนี้คุณมีนัดสัมภาษณ์กับเคมาชายหนุ่มที่คุณพบเมื่อวานเขารอคุณอยู่ที่ลานกว้างหน้าหมู่บ้านนั่งอยู่บนเสื่อที่ปูใต้ต้นไม้ใหญ่รอยยิ้มของเขายังคงอบอุ่นเหมือนเดิมคุณเริ่มถามเขาเกี่ยวกับชีวิตในฐานะสามีในครอบครัวพหุสามีเขาเล่าว่าในวัฒนธรรมของอาคาร่าผู้ชายไม่แข่งขันกันเพื่อครอบครองผู้หญิงแต่ทำงานร่วมกันเพื่อสร้างครอบครัวที่แข็งแกร่งคุณรู้สึกทึ่งกับความคิดนี้มันต่างจากทุกสิ่งที่คุณเคยเรียนรู้ในกรุงเทพ ระหว่างที่คุณคุยกันคุณสังเกตเห็นชายหนุ่มอีกคนเดินเข้ามาเขาชื่อว่าโทล่าอายุราว 30 ปีรูปร่างสูงใหญ่ผิวสีเข้มและมีดวงตาที่เต็มไปด้วยความมั่นใจโทล่าเป็นนักล่าสัตว์ของหมู่บ้านและมีชื่อเสียงในความกล้าหาญเขานั่งลงข้างเคมาและเริ่มพูดคุยกับคุณด้วยน้ำเสียงที่เป็นมิตรแต่แฝงด้วยความขี้เล่นคุณรู้สึกถึงพลังที่แตกต่างจากเคมาถ้าเคมาเหมือนสายลมที่อ่อนโยนโทล่าก็เหมือนพายุที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา คุณถามโทล่าว่าเขาคิดอย่างไรเกี่ยวกับการที่ผู้หญิงมีสามีหลายคนเขาหัวเราะเบาๆแล้วตอบว่ามันทำให้ผู้ชายต้องพยายามมากขึ้นถ้าคุณไม่ดีพอ เธอก็อาจจะเลือกคนอื่นคุณยิ้มกับความตรงไปตรงมาของเขาการพูดคุยกับทั้งสองคนทำให้คุณรู้สึกเหมือนได้เปิดประตูสู่โลกใหม่คุณเริ่มสงสัยว่าถ้าคุณอยู่ในสังคมนี้คุณจะเลือกใครหรือคุณจะต้องเลือกเลยหรือเปล่า วันนั้นคุณใช้เวลากับเคมาและโทล่ามากขึ้นเคมาพาคุณไปดูวิธีการสานตะกร้าที่เขาเชี่ยวชาญคุณลองทำตามแต่ตะกร้าของคุณออกมาเหมือนรังนกมากกว่าตะกร้าเขาหัวเราะและช่วยคุณแก้ไขคุณรู้สึกถึงความใกล้ชิดที่เริ่มก่อตัวส่วนโทลาเชิญคุณไปดูเขาฝึกหอกสำหรับการล่าสัตว์คุณนั่งดูเขาขว้างหอกด้วยความแม่นยำและอดไม่ได้ที่จะประทับใจในความแข็งแกร่งของเขาเขาหันมามองคุณและยิ้มคุณรู้สึกหน้าแดงขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว คืนนั้นหมู่บ้านจัดงานเลี้ยงเล็กๆเพื่อต้อนรับคุณอย่างเป็นทางการไฟกองใหญ่ถูกจุดขึ้นที่ลานกลางหมู่บ้านผู้คนร้องเพลงและเต้นรำคุณนั่งข้างมาเยหัวหน้าชนเผ่าและฟังเธอเล่าเรื่องราวของบรรพบุรุษระหว่างนั้นคุณสังเกตเห็นเคมาและโทล่ามองมาที่คุณจากอีกฝั่งของวงไฟคุณรู้สึกถึงบางอย่างในใจมันไม่ใช่แค่ความอยากรู้ในฐานะนักข่าวมันลึกกว่านั้น วันต่อมาคุณเริ่มใช้เวลากับทั้งสองคนมากขึ้นเคมาสอนคุณเกี่ยวกับสมุนไพรที่ใช้ในหมู่บ้านคุณเดินไปด้วยกันในป่า เขาชี้ให้ดูต้นไม้และพืชต่างๆ คุณรู้สึกถึงความสงบเมื่ออยู่กับเขาส่วนโทล่าพาคุณไปดูแม่น้ำที่ชาวบ้านใช้จับปลาเขาสอนคุณโยนแหแต่คุณทำแหพันกันจนทั้งคู่หัวเราะจนท้องแข็งคุณเริ่มรู้สึกผูกพันกับทั้งสองคนในแบบที่ไม่เคยคาดคิด หลายสัปดาห์ผ่านไปคุณเริ่มตระหนักว่าความรู้สึกของคุณต่อเคมาและโทล่าไม่ใช่แค่ความชื่นชมคุณเริ่มหลงรักทั้งสองคนมันทำให้คุณสับสนในวัฒนธรรมที่คุณเติบโตมาความรักคือเรื่องของคนสองคนแต่ที่นี่ทุกอย่างแตกต่างคุณเริ่มถามตัวเองว่าคุณจะกล้าพอที่จะยอมรับความรู้สึกนี้หรือไม่คุณจะกล้าพอที่จะก้าวข้ามกรอบที่คุณเคยยึดถือหรือไม่ คืนหนึ่งคุณนั่งคุยกับมาเยเกี่ยวกับเรื่องนี้คุณเล่าถึงความรู้สึกที่กำลังก่อตัวในใจมาเยิ้มและจับมือคุณเธอบอกว่าหัวใจของผู้หญิงกว้างใหญ่เหมือนทุ่งหญ้ามันสามารถรักได้มากกว่าหนึ่งคนคำพูดของเธอทำให้คุณรู้สึกเหมือนมีน้ำหนักยกออกจากอกคุณเริ่มเห็นความเป็นไปได้ใหม่ๆในที่สุดคุณตัดสินใจบอกความรู้สึกของคุณกับเคมาและโทล่าคุณนัดทั้งสองคนมาที่ลานใต้ต้นไม้ใหญ่คุณสูดลมหายใจลึกและบอกพวกเขาว่าคุณรู้สึกอย่างไรคุณกลัวว่าพวกเขาจะหัวเราะหรือปฏิเสธแต่ทั้งคู่มองหน้ากันแล้วยิ้มเคมาบอกว่าเขารู้สึกเหมือนกันตั้งแต่แรกที่เจอคุณโทล่าเสริมว่าเขาชื่นชมความกล้าหาญและความอยากรู้ของคุณคุณรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุนคุณไม่เคยคิดว่าความรักจะมาในรูปแบบนี้ หลังจากการสนทนานั้นคุณเริ่มพูดคุยกับทั้งสองคนเกี่ยวกับอนาคตคุณถามพวกเขาว่าพวกเขาจะรู้สึกอย่างไรถ้าคุณเลือกที่จะแต่งงานกับทั้งคู่ทั้งสองคนตอบด้วยความจริงใจว่าพวกเขายินดีที่จะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเดียวกันคุณรู้สึกถึงความอบอุ่นในใจคุณเริ่มเห็นภาพของชีวิตใหม่ชีวิตที่คุณไม่เคยจินตนาการมาก่อน ในที่สุดคุณตัดสินใจคุณจะแต่งงานกับเคมาและโทล่าคุณรู้ว่าการตัดสินใจนี้จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลคุณรู้ว่ามันจะมาพร้อมกับความท้าทายแต่ในตอนนี้คุณรู้สึกพร้อมคุณรู้สึกเหมือนพบที่ของตัวเองในโลกใบนี้ คุณตื่นขึ้นในเช้าวันที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความกังวลวันนี้คือวันที่คุณจะเข้าพิธีแต่งงานกับเคมาและโทล่าในหมู่บ้านอาคาร่าคุณยืนหน้ากระจกเล็กๆในกระท่อมมองภาพสะท้อนของตัวเองในชุดที่ผู้หญิงในหมู่บ้านช่วยกันตัดเย็บผ้าสีแดงและเหลืองพันรอบตัวคุณลูกปัดที่ประดับอยู่ระยิบระยับเมื่อกระทบแสงแดดคุณรู้สึกเหมือนเป็นคนละคนไม่ใช่แค่นักข่าวจากกรุงเทพอีกต่อไปแต่เป็นผู้หญิงที่กำลังจะก้าวเข้าสู่ชีวิตใหม่ในวัฒนธรรมที่ไม่เคยคิดว่าจะเป็นส่วนหนึ่ง คุณเดินออกจากกระท่อมมือสั่นเล็กน้อยมาเยหัวหน้าชนเผ่ารอคุณอยู่ที่หน้าประตูเธอจับมือคุณแน่นและยิ้มวันนี้เธอจะกลายเป็นหนึ่งในพวกเราเธอบอกด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นคุณพยักหน้าแม้ว่าในใจจะเต็มไปด้วยคำถามคุณกลัวว่าคุณจะทำผิดพลาดในพิธีหรือไม่ชาวบ้านจะยอมรับคุณจริงๆหรือ และที่สำคัญครอบครัวของคุณที่เมืองไทยจะคิดอย่างไรถ้ารู้เรื่องนี้ พิธีแต่งงานเริ่มขึ้นที่ลานกว้างใจกลางหมู่บ้านกลองดังก้องผู้หญิงในหมู่บ้านร้องเพลงด้วยภาษาท้องถิ่นที่คุณยังไม่เข้าใจทั้งหมดคุณยืนอยู่ระหว่างเคมาและโทล่าเคมาสวมเสื้อผ้าที่ประดับด้วยลูกปัดสีเขียวมองคุณด้วยสายตาที่อ่อนโยนโทล่าในชุดสีน้ำตาลเข้มยิ้มกว้างจนเห็นฟันขาวคุณรู้สึกถึงความรักจากทั้งสองคนและมันทำให้หัวใจคุณเต้นแรง พิธีกรรมเริ่มต้นด้วยการที่มาเยเทน้ำสมุนไพรลงบนมือของทั้งสามคนเธอบอกว่าน้ำนี้เป็นสัญลักษณ์ของความผูกพันที่บริสุทธิ์คุณรู้สึกถึงความเย็นของน้ำที่ไหลผ่านนิ้วมือและความอบอุ่นจากมือของเคมาและโทล่าที่จับคุณไว้ชาวบ้านรอบๆส่งเสียงเชียร์และปรบมือคุณเริ่มรู้สึกเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนนี้จริงๆจากนั้นพิธีดำเนินต่อด้วยการแลกเปลี่ยนของขวัญเคมามอบสร้อยคอที่เขาทำเองจากลูกปัดและเปลือกหอยให้คุณมันจะปกป้องเธอเขาบอกเบาๆคุณสวมสร้อยคอนั้นด้วยความรู้สึกซาบซึ้งโทล่ามอบหอกขนาดเล็กที่เขาสลักชื่อคุณไว้เพื่อให้เธอแข็งแกร่งเขากล่าวพร้อมรอยยิ้มคุณยิ้มตอบและมอบผ้าทอที่คุณซื้อจากกรุงเทพให้ทั้งคู่เป็นสัญลักษณ์ของการเชื่อมโยงสองโลกของคุณ เมื่อพิธีถึงจุดสำคัญคุณทั้งสามคนต้องเดินผ่านวงกลมที่ทำจากใบไม้และดอกไม้ซึ่งมาเยบอกว่าเป็นการแสดงถึงการเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันคุณจับมือเคมาและโทล่าเดินผ่านวงกลมนั้นท่ามกลางเสียงร้องเพลงของชาวบ้านคุณรู้สึกเหมือนกำลังก้าวข้ามเส้นแบ่งระหว่างอดีตและอนาคตเมื่อถึงอีกฝั่งคุณทั้งสามหันหน้าเข้าหากันและมาเยประกาศว่าจากนี้พวกเขาคือครอบครัวเดียวกันเสียงเชียร์ดังก้องไปทั่วลาน หลังพิธีงานเลี้ยงเริ่มขึ้นอาหารถูกจัดวางบนใบตองมีเนื้อสัตว์ย่างมันสำปะหลังและผลไม้ป่ามากมายคุณนั่งระหว่างเคมาและโทล่าฟังเรื่องเล่าจากชาวบ้านบางคนแซวคุณว่าตอนนี้คุณต้องดูแลสามีสองคนแล้วนะคุณหัวเราะแต่ในใจก็รู้ว่าความท้าทายกำลังรออยู่การเป็นภรรยาในระบอบพหุสามีไม่ใช่แค่เรื่องของความรักแต่ยังต้องจัดการความสัมพันธ์และความรับผิดชอบที่ซับซ้อน คืนนั้นคุณนอนในกระท่อมใหม่ที่ชาวบ้านช่วยกันสร้างให้ครอบครัวของคุณเคมาและโทล่านอนข้างๆคุณกลิ่นของฟางและไม้ลอยอยู่ในอากาศคุณรู้สึกถึงความอบอุ่นจากร่างกายของทั้งคู่และมันทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยแต่ในใจคุณยังคงคิดถึงครอบครัวที่เมืองไทยคุณยังไม่ได้บอกพ่อแม่เกี่ยวกับการแต่งงานครั้งนี้คุณกลัวว่าพวกเขาจะไม่เข้าใจคุณนอนหลับไปด้วยความรู้สึกที่ผสมปนระหว่างความสุขและความกังวล วันต่อมาคุณเริ่มปรับตัวกับชีวิตใหม่คุณตื่นเช้ามาช่วยผู้หญิงในหมู่บ้านทำอาหารคุณเรียนรู้วิธีบดเมล็ดพืชและย่างเนื้อด้วยเตาดินเคมาสอนคุณเกี่ยวกับการเก็บสมุนไพรและส่วนโทล่าพาคุณไปดูวิธีตั้งกับดักในป่าคุณรู้สึกว่าชีวิตที่นี่เรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความหมายทุกวันคุณเรียนรู้สิ่งใหม่ๆและความสัมพันธ์ของคุณกับเคมาและโทล่าก็ลึกซึ้งขึ้น แต่ไม่ใช่ทุกอย่างจะราบรื่นคุณเริ่มสังเกตเห็นสายตาของชาวบ้านบางคนที่มองคุณด้วยความสงสัยบางคนกระซิบกันเมื่อคุณเดินผ่านคุณได้ยินว่ามีคนในหมู่บ้านไม่พอใจที่คนนอกอย่างคุณเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวอาคาร่าคุณรู้สึกเจ็บปวดแต่พยายามไม่ใส่ใจคุณบอกตัวเองว่าคุณต้องพิสูจน์ตัวเองด้วยการเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนนี้อย่างแท้จริง คุณตัดสินใจทำงานหนักขึ้นคุณช่วยซ่อมกระท่อมเรียนรู้การทอผ้าและถึงขั้นลองร้องเพลงท้องถิ่นกับเด็กๆในหมู่บ้านค่ำคืนหนึ่งคุณร้องเพลงผิดจังหวะจนเด็กๆหัวเราะกันลั่นคุณหัวเราะด้วยและรู้สึกว่าคุณกำลังเริ่มเป็นที่ยอมรับเคมาและโทลาคอยอยู่เคียงข้างคุณคอยให้กำลังใจเมื่อคุณรู้สึกท้อเธอแข็งแกร่งกว่าที่คิดโทล่าบอกคุณขณะที่เคมาเสริมว่าและเราจะอยู่กับเธอเสมอ ในขณะที่คุณเริ่มรู้สึกมั่นใจมากขึ้นคุณก็ต้องเผชิญกับความท้าทายใหม่คุณเริ่มรู้สึกคลื่นไส้ในตอนเช้าและร่างกายอ่อนเพลียผิดปกติคุณสงสัยว่าคุณอาจจะป่วยจากอาหารหรือน้ำในหมู่บ้านแต่เมื่อคุณไปหาหมอยาพื้นบ้านในหมู่บ้านเธอมองคุณด้วยรอยยิ้มและบอกว่าเธอไม่ได้ป่วยเธอกำลังจะเป็นแม่คุณตกใจคุณตั้งครรภ์ความรู้สึกทั้งดีใจและกลัวผสมปนเปกันในใจคุณคุณจะเป็นแม่ในครอบครัวที่ไม่เหมือนใครแต่คุณจะรับมือกับมันได้อย่างไร คุณนั่งอยู่บนเสื่อในกระท่อมมือวางบนท้องที่ยังคงแบนราบข่าวที่คุณตั้งครรภ์ยังคงวงเวียนอยู่ในหัวคุณรู้สึกถึงความสุขที่บังเกิดในใจแต่ความกังวลก็ตามมาไม่แพ้กันคุณกำลังจะเป็นแม่ในหมู่บ้านอาคาร่าในครอบครัวที่มีสามีสองคนคุณจะเลี้ยงลูกในวิถีชีวิตที่แตกต่างจากทุกสิ่งที่คุณเคยรู้ได้อย่างไร และที่สำคัญคุณจะบอกครอบครัวที่เมืองไทยได้อย่างไรคุณรู้ว่าพ่อแม่ของคุณจะไม่เข้าใจการตัดสินใจครั้งนี้ คุณตัดสินใจบอกเคมาและโทลาก่อนค่ำวันนั้นคุณเรียกทั้งสองมานั่งคุยที่ลานใต้ต้นไม้ใหญ่แสงจันทร์ส่องลงมาทำให้ใบหน้าของทั้งคู่ดูนุ่มนวลคุณสูดลมหายใจลึกและบอกว่าฉันตั้งครรภ์ทั้งสองคนเงียบไปชั่วขณะคุณเริ่มกังวลว่าพวกเขาจะไม่ดีใจแต่แล้วเคมาก็ยิ้มกว้างและกอดคุณนี่คือของขวัญจากท้องฟ้าเขากล่าวโทล่าตบมือและหัวเราะอย่างมีความสุขลูกของเราจะแข็งแกร่งเหมือนแม่เขาพูดพร้อมรอยยิ้มคุณรู้สึกโล่งใจการสนับสนุนจากทั้งคู่ทำให้คุณมั่นใจมากขึ้น แต่ข่าวนี้ไม่ได้เป็นที่ยินดีสำหรับทุกคนในหมู่บ้านวันต่อมาคุณเริ่มสังเกตเห็นสายตาแปลกๆจากชาวบ้านบางคอมมีเสียงกระซิบเกี่ยวกับคนนอกที่ตั้งครรภ์กับลูกของอาคาร่าคุณได้ยินว่ามีกลุ่มผู้สูงอายุในหมู่บ้านไม่เห็นด้วยพวกเขาคิดว่าคุณยังคงเป็นคนแปลกหน้าอาจนำความเปลี่ยนแปลงที่ไม่ดีมาสู่ชุมชนคุณรู้สึกเจ็บปวดแต่พยายามไม่แสดงออกคุณบอกตัวเองว่าต้องเข้มแข็งเพื่อตัวคุณและลูกในท้อง มาเยหัวหน้าชนเผ่าเรียกคุณไปคุยเธอบอกว่าเธอสนับสนุนคุณแต่ขอให้คุณพิสูจน์ตัวเองต่อชุมชนบางคนกลัวสิ่งที่ไม่รู้จักเธอกล่าวให้เวลาและแสดงให้พวกเขาเห็นว่าเธอรักที่นี่จริงๆคุณพยักหน้าและตัดสินใจทำงานหนักขึ้นคุณช่วยงานในหมู่บ้านมากขึ้นตั้งแต่การเก็บเกี่ยวพืชผลไปจนถึงการสอนเด็กๆอ่านเขียนคุณเริ่มสอนภาษาไทยง่ายๆให้เด็กๆและพวกเขาก็ตื่นเต้นที่ได้เรียนรู้คำใหม่ๆคุณรู้สึกว่าคุณกำลังสร้างสะพานเชื่อมระหว่างโลกของคุณกับโลกของอาคาร่า แต่ความท้าทายที่ใหญ่กว่ารออยู่ที่เมืองไทยคุณรู้ว่าต้องบอกครอบครัวเกี่ยวกับการตั้งครรภ์คุณตัดสินใจโทรหาแม่ผ่านโทรศัพท์ดาวเทียมที่หมู่บ้านมีเมื่อคุณบอกว่าแต่งงานกับผู้ชายสองคนและกำลังตั้งครรภ์เสียงของแม่เงียบไปคุณได้ยินเสียงสะอื้นจากปลายสายนาราลูกทำแบบนี้ได้ยังไง เธอถามด้วยน้ำเสียงที่เจ็บปวดลูกทิ้งทุกอย่างที่บ้านเพื่ออะไรแบบนี้คุณพยายามอธิบายเกี่ยวกับวัฒนธรรมของอาคาร่าเกี่ยวกับความรักที่คุณมีต่อเคมาและโทล่าและเกี่ยวกับความสุขที่คุณพบที่นี่แต่แม่คุณตัดบทและบอกว่ากลับบ้านมาเดี๋ยวนี้คุณวางสายด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง คุณรู้สึกเหมือนถูกฉีกออกเป็นสองส่วนด้านหนึ่งคุณรักชีวิตใหม่ที่นี่คุณรักเคมาและโทล่าและคุณตื่นเต้นที่จะได้เป็นแม่แต่ด้านหนึ่งคุณรู้สึกผิดที่ทำให้ครอบครัวที่เมืองไทยผิดหวังคุณนอนไม่หลับคืนนั้นคิดถึงคำพูดของแม่คุณเริ่มสงสัยว่าคุณตัดสินใจถูกต้องหรือไม่ วันต่อมาคุณตัดสินใจเขียนจดหมายถึงพ่อแม่คุณเล่าทุกอย่างตั้งแต่การเดินทางมาที่นี่การพบเคมาและโทล่าพิธีแต่งงานและข่าวการตั้งครรภ์คุณเขียนด้วยความจริงใจหวังว่าพวกเขาจะเข้าใจคุณส่งจดหมายผ่านนักเดินทางที่มุ่งหน้าไปเมืองใหญ่และหวังว่ามันจะถึงมือพ่อแม่คุณรู้ว่าต้องใช้เวลาก่อนที่พวกเขาจะตอบกลับแต่การเขียนจดหมายทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นเล็กน้อย ในหมู่บ้านคุณเริ่มปรับตัวกับการตั้งครรภ์ผู้หญิงในชุมชนเริ่มให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดูแลตัวเองพวกเขานำสมุนไพรและอาหารมาให้คุณซานีหญิงสาวที่เคยเล่าเรื่องครอบครัวพหุสามีให้คุณฟังกลายเป็นเพื่อนสนิทเธอบอกคุณเกี่ยวกับประสบการณ์การเป็นแม่ในหมู่บ้านและวิธีที่สามีของเธอช่วยกันเลี้ยงลูกคุณรู้สึกได้รับพลังจากคำพูดของเธอคุณเริ่มเห็นว่าคุณสามารถทำได้คุณสามารถเป็นแม่และยังคงเป็นนักข่าวที่เล่าเรื่องราวของโลกนี้ได้ แต่ความตึงเครียดในหมู่บ้านยังคงมีอยู่วันหนึ่งคุณได้ยินว่ามีการประชุมของผู้สูงอายุเพื่อหารือเกี่ยวกับสถานะของคุณคุณรู้สึกเหมือนถูกตัดสินเคมาและโทล่าคอยปลอบคุณ พวกเขาจะยอมรับในที่สุด เคมากล่าวโทล่าเสริมว่า ถ้าพวกเขาไม่เห็นค่าในตัวเธอ พวกเขาก็โง่เอง คุณยิ้มให้กับความพยายามของทั้งคู่ แต่ในใจคุณรู้ว่าต้องทำมากกว่านี้เพื่อพิสูจน์ตัวเอง คุณตัดสินใจจัดงานเล็กๆในหมู่บ้านเพื่อแบ่งปันเรื่องราวของคุณคุณฉายภาพจากกล้องวิดีโอที่บันทึกไว้ตั้งแต่มาถึงที่นี่คุณเล่าให้ชาวบ้านฟังเกี่ยวกับชีวิตในกรุงเทพและความฝันของคุณในการเป็นนักข่าวคุณบอกว่าคุณรักหมู่บ้านนี้และอยากเป็นส่วนหนึ่งของมันชาวบ้านบางคนเริ่มเปิดใจเด็กๆวิ่งมาขอกอดคุณและผู้หญิงบางคนเริ่มพูดคุยกับคุณมากขึ้นคุณรู้สึกว่าคุณกำลังก้าวไปข้างหน้าทีละก้าว ในขณะที่ท้องของคุณเริ่มใหญ่ขึ้นคุณรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวของลูกในท้องมันทำให้คุณยิ้มทุกครั้งคุณเริ่มจินตนาการถึงลูกของคุณว่าจะมีดวงตาเหมือนเคมาหรือรอยยิ้มเหมือนโทล่าคุณรู้ว่าชีวิตนี้จะไม่ง่ายแต่คุณพร้อมที่จะเผชิญกับมันคุณเริ่มรู้สึกว่าไม่ว่าครอบครัวที่เมืองไทยจะยอมรับหรือไม่คุณได้พบครอบครัวใหม่ที่นี่แล้ว คุณยืนอยู่ที่ขอบลานกว้างของหมู่บ้านอาคาร่ามือวางบนท้องที่เริ่มโค้งนูนลมเย็นพัดผ่านใบไม้ส่งเสียงกรอบแกรบเบาๆคุณมองไปที่เด็กๆที่วิ่งเล่นและผู้หญิงในหมู่บ้านที่กำลังทอผ้าด้วยกันชีวิตที่นี่กลายเป็นส่วนหนึ่งของหัวใจคุณแล้วแต่ในขณะเดียวกันคุณก็รู้ว่าคุณต้องหาทางเชื่อมโยงสองโลกของอาคาร่าและโลกของครอบครัวที่เมืองไทยเพื่ออนาคตของลูกในท้อง หลายเดือนผ่านไปนับตั้งแต่คุณส่งจดหมายถึงพ่อแม่คุณยังไม่ได้รับการตอบกลับและความเงียบนั้นทำให้ใจคุณหนักอึ้งคุณเริ่มสงสัยว่าพวกเขาจะให้อภัยคุณหรือไม่แต่เคมาและโทลาคอยอยู่เคียงข้างเคมามักจะนั่งฟังคุณเล่าถึงความกังวลโดยไม่เคยตัดสินเขาจะจับมือคุณและบอกว่าทุกอย่างจะดีขึ้นเมื่อถึงเวลาโทลาในทางกลับกันมักจะทำให้คุณหัวเราะด้วยเรื่องตลกหรือพาคุณไปเดินเล่นริมแม่น้ำเพื่อผ่อนคลายทั้งสองคนกลายเป็นเสาหลักในชีวิตคุณและคุณรู้สึกขอบคุณที่เลือกพวกเขา ในหมู่บ้านคุณเริ่มเป็นที่ยอมรับมากขึ้นหลังจากงานที่คุณจัดเพื่อแบ่งปันเรื่องราวของคุณชาวบ้านหลายคนเริ่มมองคุณด้วยสายตาที่เป็นมิตรผู้สูงอายุบางคนที่เคยสงสัยตอนนี้ยิ้มให้คุณเมื่อเจอเด็กๆเรียกคุณว่าพี่นาราและวิ่งมาขอให้คุณเล่านิทานจากเมืองไทยคุณเล่าเรื่องผีกระสือและช้างเผือกจนเด็กๆตื่นเต้นตาโตการสอนภาษาไทยให้เด็กๆกลายเป็นกิจวัตรที่คุณรักคุณรู้สึกว่าคุณกำลังสร้างหลักฐานให้ตัวเองในชุมชนนี้ แต่ความท้าทายใหม่ก็มาถึงคุณใกล้จะคลอดและหมู่บ้านนี้ไม่มีโรงพยาบาลหมอยาพื้นบ้านของอาคาร่าคอยดูแลคุณอย่างดีเธอให้สมุนไพรและสอนวิธีหายใจเพื่อเตรียมตัวคลอดซานีเพื่อนสนิทของคุณบอกว่าเธอจะอยู่ข้างคุณเมื่อถึงเวลาคุณรู้สึกปลอดภัยแต่ก็อดกังวลไม่ได้คุณนึกถึงโรงพยาบาลที่ทันสมัยในกรุงเทพและสงสัยว่าคุณจะรับมือกับการคลอดในสภาพแวดล้อมแบบนี้ได้หรือไม่ คืนหนึ่งคุณฝันถึงแม่ในฝันเธอยิ้มและกอดคุณคุณตื่นขึ้นมาด้วยน้ำตาคลอความฝันนั้นทำให้คุณตัดสินใจลองติดต่อครอบครัวอีกครั้งคุณเดินทางไปยังเมืองใกล้เคียงที่มีสัญญาณโทรศัพท์และโทรหาแม่ครั้งนี้เธอรับสายเสียงของเธอสั่นเทาเมื่อได้ยินคุณคุณเล่าถึงชีวิตในอาคาร่าถึงเคมาและโทล่าและถึงหลานที่กำลังจะเกิดคุณขอโทษที่ทำให้เธอผิดหวังแม่คุณเงียบไปพักหนึ่งก่อนจะพูดว่านาราแม่แค่อยากให้ลูกปลอดภัยเธอบอกว่าเธอและพ่อกำลังพยายามเข้าใจคุณร้องไห้ด้วยความโล่งใจแม้จะยังไม่ได้รับการยอมรับเต็มที่ แต่การได้ยินเสียงแม่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนได้ส่วนหนึ่งของบ้านกลับคืนมา เมื่อกลับมาที่หมู่บ้านคุณรู้สึกมีพลังมากขึ้นคุณเริ่มทำงานสารคดีที่ค้างไว้คุณบันทึกภาพชีวิตประจำวันของอาคาร่าสัมภาษณ์ผู้หญิงเกี่ยวกับระบอบพหุสามีและถ่ายวิดีโอพิธีกรรมท้องถิ่นคุณรู้ว่าสารคดีนี้จะเป็นสะพานเชื่อมโยงโลกของอาคาร่ากับโลกภายนอกคุณหวังว่ามันจะช่วยให้คนเข้าใจวัฒนธรรมนี้และอาจจะช่วยให้ครอบครัวคุณยอมรับการตัดสินใจของคุณ วันคลอดมาถึงในเช้าที่ฝนตกปรอยๆ คุณรู้สึกเจ็บท้องและรู้ว่าเวลานั้นมาถึงแล้วซานีและหมอยาพื้นบ้านอยู่เคียงข้างคุณเคมาและโทล่ารออยู่นอกกระท่อมส่งเสียงให้กำลังใจคุณหายใจตามที่หมอยาสอนรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ทวีคูณแต่ในที่สุดคุณก็ได้ยินเสียงร้องของทารกหมอยายกเด็กน้อยขึ้นและยิ้มเป็นผู้หญิงเธอบอกคุณน้ำตาไหลเมื่อได้กอดลูกสาวคุณตั้งชื่อเธอว่าลูนาตามแสงจันทร์ที่ส่องลงมาในคืนที่คุณตัดสินใจแต่งงาน การเป็นแม่ทำให้คุณเปลี่ยนไปคุณรู้สึกถึงความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่แต่ก็เต็มไปด้วยความรักเคมาและโทล่าเป็นพ่อที่ยอดเยี่ยมเคมาร้องเพลงกล่อมลูนาส่วนโทล่าสร้างเปลไม้ให้เธอคุณมองทั้งสองคนด้วยความรักและรู้ว่าคุณได้เลือกถูก หลายสัปดาห์ต่อมาคุณได้รับจดหมายจากพ่อเขาเขียนว่าเขาและแม่เริ่มยอมรับการตัดสินใจของคุณพวกเขาอยากเห็นหน้าหลานคุณยิ้มและตัดสินใจวางแผนพาลูนากลับไปเมืองไทยเมื่อเธอโตกว่านี้คุณอยากให้เธอรู้จักรากเหง้าทั้งสองด้านทั้งอาคาร่าและกรุงเทพ คุณยังคงทำงานเป็นนักข่าวคุณส่งสารคดีเกี่ยวกับอาคาร่าไปยังสถานีโทรทัศน์ในเมืองไทยและได้รับคำชื่นชมคุณรู้สึกภูมิใจที่ได้เล่าเรื่องราวของผู้หญิงในระบอบพหุสามีและหวังว่ามันจะสร้างความเข้าใจในหมู่ผู้ชั่วโมงคุณเริ่มวางแผนโปรเจกต์ใหม่อาจจะเป็นเรื่องราวของเด็กๆในอาคาร่าหรือชีวิตของแม่ในชุมชนนี้ เมื่อถึงเวลากลับมองย้อนไปคุณรู้ว่าการเดินทางครั้งนี้เปลี่ยนคุณไปตลอดกาลคุณไม่ใช่แค่นักข่าวที่ออกตามหาเรื่องราวคุณเป็นภรรยาเป็นแม่และเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนที่ให้มากกว่าที่คุณเคยฝันคุณยิ้มให้ตัวเองและรู้ว่าคุณพร้อมสำหรับทุกสิ่งที่รออยู่ข้างหน้า ลมพัดเบาๆผ่านหมู่บ้านอาคาร่าในยามเย็นคุณนั่งหน้าประตูกระท่อมมองลูนานอนหลับในอ้อมแขนเคมาและโทล่านั่งข้างคุณคุยกันเบาๆเกี่ยวกับวันพรุ่งนี้เสียงกลองจากพิธีกรรมในหมู่บ้านดังไกลๆคุณรู้สึกถึงความสงบที่ห่อหุ้มหัวใจการเดินทางของคุณเริ่มต้นด้วยความอยากรู้แต่จบลงด้วยความรักและครอบครัวคุณไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรแต่คุณรู้ว่าไม่ว่ามันจะนำพาอะไรมาคุณจะเผชิญหน้ากับมันด้วยความกล้าลูนาจะเติบโตในโลกที่เต็มไปด้วยความหลากหลายและคุณจะสอนเธอให้รักทั้งสองโลกที่หล่อหลอมเธอคุณมองท้องฟ้าที่เต็ม ไปด้วยดวงดาวและกระซิบกับตัวเองว่านี่คือบ้าน